ดีจ้าพี่น้องป้องปาย ทักทายอีกรอบนะคะ วันนี้ โอ้ พี่น้องเอ๋ย นอนตั้งแต่กินกาแฟแล้ว นอนต่ออีก กินกาแฟแล้ว เฮ็ดคลิปแล้ว ไปนอนต่ออีก หลับพี่น้อง หลับ ณ ตอนนี้คือมันเจ็บกระดูกกระเดี่ยวไปเบิด ขาก็ลอย หิวเด้บัดนี้ ตื่นขึ้นมาหิวเด้บัดนี้ นี่คือรองท้องไปก่อนพี่น้อง รองท้องไปก่อน กินแล้วบัดนี้สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแล้วก็สิอาบน้ำ ณ ตอนนี้ก็บ่าย 3 สิ 4 โมงแลงแล้ว คือนัดกันกับน้องทิพย์รวมกลุ่มกัน จะไปพ้อกันประมาณ 5 โมง ประมาณ 5 โมง สิพากันตั้งวงหมูกระทะอีกมื้อแลง ไคแน่ล่ะ นอนได้ตื่นบักใหญ่หนึ่ง มีแฮงขึ้นมาแน่ล่ะ แต่ว่าหังลอย แขนขามันลอย มันปวด มันเต้นหลายเด้อ ฮองท้องก่อน ซ้ำได้อาบน้ำ ฮ้อนแท้เนาะบาด มาม่าต้มยำกุ้ง ถ้ามันเป็นอยู่บ้านก็ตื่นขึ้นแบบนี้ก็สิตำบักหุ่งติเนาะ ตำบักหุ่ง รสจัดๆ จักหน่อยก็ผักหลายๆ ก็ซ่วยให้มันซื่นติล่ะ ยายบลว่า หรือบ่ก็บักม่วงไปซั่นแหล้ว ม่วงน้ำปลาหวานไปซั่นติเนาะ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งดัง ปึ้งปึ้ง เครื่องนั้นยายบลบ่ได้ใช้ เอาไว้สำรอง เครื่องนั้นเอาไว้สำรอง แต่ว่าไปทางไหนจะบ่พกไป จะเอาไปเครื่องเดียว เครื่องนี้ลืมเอาแนวชาร์จแบตไปถิ่มไว้บ้านน้องทิพย์ตั้งเมื่อวานนี่ แบตมันสิเบิดพี่น้อง เหลือแบตอยู่บ่กี่เปอร์เซ็นต์เองนี่ พอดีก็แบตเบิดก็เอาไปพุ้นพอดี คุยกับพ่อใหญ่ก่อนสินอน คุยกับพ่อใหญ่ประเทศอันออสเตรเลีย ออสเตรเลีย บ่แม่นออสเตรีย ออสเตรเลีย ยายบลสอแล้วหัวก็เลิกงาน หัวก็วางสายไปบางหัน แล้วทักมาเสียงป้องแป้งป้องแป้ง บก็เลยอันนั้นกลับไปหาแล้วก็เลยโทรคุยกัน อายุ66 ปี ปีหน้าเราก็เกษียณพ่อใหญ่ แม่นบ่ว่าคันนี้ผมจำบ่ผิด เราบอกว่าแล้วอีกปีเราบอกว่าปีหน้าเราสิเกษียณระหว่างสิ เฮ็ดงานขับเครน ขับเครนเพิ่นว่าขับโฟล์คลิฟต์ ขับรถโฟล์คลิฟต์ ยกกระสอบยกอิหยังก็แล้วแต่ที่มันเป็น ของจากรถ10ล้อใหญ่รถบรรทุกใหญ่ที่มาเข้าในบริษัท แล้วเป็นคนขับ เอิ้นขับโฟล์คลิฟต์อะเนาะ ที่ว่าเอาของลงจากรถไปไว้ใน โกดัง คุยกันมาสักพักแล้วล่ะแต่ยังมันบ่ได้เว้ามันคุยหลายคน แต่พ่อใหญ่นี่พอดีแน่ ยายบลก็ไปเช็คเบิ่งใน โปรไฟล์แล้วไปเช็คเบิ่งใน กลุ่ม แล้วบ่เคยแท็กหาไผแล้วบ่ไปกดไลค์ไป say hello ผู้ใด นอกจากที่ว่าเราจะไป add เป็นเพื่อนแล้วก็คุยกันใน Messenger คือยังเราคุยกับยายบลนี่พ่อใหญ่นี่ ถ้าเราฉลาดนะเราจะเฮ็ดจังซั่นเพราะว่า คนที่เขาฉลาดแล้วนะ คนที่ไม่โพสต์พร่ำเพรื่อ บ่ไป say hello say hi กับผู้หญิงทั่วๆไปเห็นผู้ใดโพสต์หยังมาไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ อยู่สวยยังซั่นยังซี่ จะบ่แม่น ผู้ชายที่เขาฉลาดจะบ่เป็นแบบนั้น พวกที่ไป say hello say hi หวังจะคุยกับผู้นั้นผู้นี้คือแบบ เป็นหนุ่มรักเล่หนุ่มเพย์บอย ในกลุ่มน่ะ ก็มีหลายพี่น้อง แล้วยายบลสิสังเกตเลยผู้ใด add มาหายายบลแล้วรับ add กันแล้ว มื้อหลังยายบลก็ไปเห็นไป say hi แล้วก็โพสต์ ว่าต้องการผู้หญิงจังซั่นจังซี่ยายบลสิบ่คุยนำเลยเซาคุยเพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้วคนคนนี้ มันหลายเกิน ยายบลจะคุยนำเฉพาะคนที่ว่า บ่เคยเห็นโพสต์ หรือ add เฮาแล้วคุยสม่ำเสมอเวลาเลิกงานทักหาเฮาเวลาสิไปเฮ็ดงานตื่นขึ้น Good morning เฮา สม่ำเสมอนี่ยายบลสิเบิ่งยายบลสิคุยนำ แต่ว่าคนใดที่ โดนๆทักเข้ามาแล้วไปเลยนี่ พู้นละ 2-3 มื้ออาทิตย์หนึ่งจะโง่มา Hello, how are you ที่รักคุณสบายดีไหมจบ ยายบลก็สิตอบว่าฉันสบายดีแค่นั้น มันสิสานต่อมึงสิพิมพ์หยังมาต่อก็พิมพ์บ่พิมพ์ก็แล้วแต่ เพราะว่ามัน ผู้ชายพวกเนี่ย มันเพื่อเลือกมันบางคนมันก็เล่นคุยแก้เหงาไปเพราะเพิ่นๆซื่อๆ คุยพอได้ หาเศษหาเลยคือยังอัน FC ยายบุญว่า หาเศษหาเลยแบบใด พอได้รอเบิ่งนมพอได้รอเบิ่ง ของลับผู้หญิงแหน่ พอได้หาเทื่อก็ หวังยาวกว่านั้นก็คือหาได้มาเมืองไทยพอได้ ไปเดทไปหยังซั่นตั่ว แต่คนที่เขาจริงจังอีหลีอะ ถ้าเขาเจอคนที่ คิดว่าพอจะคุยได้ก็คือเฮานี่ล่ะเก็บไว้แล้วก็ มีเวลาก็ทักสม่ำเสมอ เวลาว่างสิคิดพ้อหน้า คิดพ้อหน้าเฮาก่อนจั่งซี้ จั่งซั้นน่ะน่าคบน่าคุย พ่อใหญ่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นอยู่ที่ยายบลน่ะคิดว่าจะคุยไปเรื่อยๆจั่งซี้นะ มันสิมีอยู่บ่กี่คนดอกที่แบบสม่ำเสมอ คุยหลายก็เมื่อยพี่น้อง หลายตา เวลาเราแชตพิมพ์อะ บ่ได้มาคุยวิดีโอเนี่ยบ่เท่าใดเดะบ่ค่อยได้คุยเพราะว่าเราบ่อยากสื่อสารบ่อยากเว้าไปหลายอันเพราะว่าเราก็บ่ได้เก่งภาษาแม่นบ่ ก็คุยกันพอได้เห็นหน้าแต่ละมื้อ แต่ว่ากับบักเยอรมันนั่น เด็กน้อยบักที่ว่า48ปีนั่น มันฉลาดบักนั่นน่ะวิดีโอคอลมามันสิมี โทรศัพท์แปลภาษาพร้อมบักนั่น เมื่อวานก็โทรมาพอดียายบลกำลัง อันแก้เสื้อ ขี่รถไปแม่นบ่กับน้องบัว ยายบลใส่เสื้อในอัน มัดคอมัดหลังตัวดำนั่น แล้วก็ใส่เสื้อลายดอกคลุมแม่นบ่พอขี่รถผ่านไปนี่แม่นบ่เปียกเอเล่พอไปฮอดยายบลหนาวนี่พอเข้าห้องบ้านของทิพย์เขาเปิดแอร์ ยายบลหนาวก็เลยเอาเสื้อแก้เสื้อเอามาตาก เอามาพาดไว้หน้าห้องหน้าบ้านเขาอันมันเขาจอดรถไว้ก็เลยตากเลย พอดียายบลถอดเนาะมันก็มีแต่ผู้หญิงกับบ่มันก็จักสิอายหยังก็บ่ได้อายแม่นบ่ มันบ่โทรมายายบลก็เลยกดรับกดรับก็ในชุดที่ว่าใส่แต่เสื้อนั่นล่ะเสื้อกับกางเกงนั่นล่ะเสื้อในนั่นล่ะ วิดีโอคอลมา มันก็เลยเห็นไอ้ทิพย์อยู่หั่นมันก็เลย say hi กันก็เลยว่า ทิพย์คุยเอาในทิพย์มันเด็กน้อยอยู่ผู้บ่าวโอ้ยบ่เด็กน้อยดอกพี่48ปีนั่นพี่ก็40พี่ก็อัน58มัน48นั่น10ปีบ่ได้ไกลเกินกันนะผู้ชายมันเฒ่ากว่าผู้หญิงอยู่แล้วอะ มันว่าหนูกับบักอ้วนนั่น ก็10 กว่าปีเป็นตัวเพิ่นคบกัน คุยมันฉลาดมันก็เอาโทรศัพท์มาคุยบ่โทรศัพท์มาคุย เฮาเว้าหยังมันให้เฮาเว้าภาษาไทยนี่ล่ะแต่ว่าอังกฤษก็คุย แต่ว่ามันว่าถ้าเว้ายากก็บอกภาษาไทยมันมี Google Translate โทรศัพท์มันแปล พอเฮาเว้าภาษาไทยชัดๆไปมันก็ไปแปล เป็นภาษามันอยู่หั่น มันบางปึ๊บมันสิโทรมาโลดคันว่าแต่เห็นมันอ่อนมันโทรมาโลดบาง มันบางมันก็โทรมามันเป็นนั่นนักออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ขาวขาว กินกาแฟเก่งดูดบุหรี่เก่ง เราบ่กินเราบ่มันบอกว่า พวกเบียร์วิสกี้ฉันบ่ ค่อยกิน ฉันกินกาแฟกับดูดบุหรี่มันมา มีอยู่3-4คนน่ะที่ผมคุยนำดีๆคุยตลอด พ่อใหญ่อันนี้ยายบนว่าสิ น้องคุยนำเลาประจำเบิ่งเพราะว่าเราอยู่ประเทศออสเตรเลีย มันห่างกันกับเฮาเวลาห่างกันกับเฮาแค่2 ชั่วโมงกว่าๆ เวลาบินไปบินมาก็แค่8 ชั่วโมง มันบ่ไกล8 ชั่วโมง แล้วก็มาแล้วว่าเดือนตุลา ธันวา ที่แล้วเรามา เที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาอยู่ ป่าตองนี่แหละมาอยู่ป่าตอง2 อาทิตย์ แล้วเราก็ไปเที่ยว เราไป3 ประเทศ ประเทศรอบเฮานี่เราไปมาเลแล้วก็ไปอีหยังดอกแล้วเราก็กลับบ้านแล้ว ก็ฮู้เบิดนี่ป่าตอง เรามาพักอยู่โรงแรมอีหยังเราบอกอยู่เราส่งรูปให้เบิ่งอยู่ โรงแรมใหญ่เติบอยู่เชิงเขาตีนเขาบันไดบุ มีสาวว่ายน้ำบักอย่างใหญ่แล้วก็ เราเช่ารถมอไซค์เวลาเราสิไปหน้าหาดเราก็เช่ารถมอไซค์ไป บ่แม่นเราไปประเทศเราไปฟิลิปปินส์บ่ได้ เราไปฟิลิปปินส์แล้วเราก็กลับประเทศเราไป ประเทศอิหยังวะ เกาหลีฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทย 3 ประเทศเรามา เรามาทุกปีเรามา holiday ทุกปีมาผู้เดียวแล้วล่ะ บ่มีเมียหย่ากันกับเมีย หย่ากันกับเมียเราอยู่ อีหยังวะ เราอยู่อีหยังเนาะ บ้านเก่าเราที่เราอยู่กับเมีย บัดนี้ บ้านที่เราอยู่กับเมียน่ะอยู่ชนบทอยู่ชานเมือง เราเลยหย่ากันเราก็เลยยกให้เมีย เรายกให้เมียแล้วบัดนี้เราก็เลยมาซื้อบ้านเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ ก็เฮ็ดงาน แล้วปลูกดอกไม้ดอกไรนำข้างเฮียนเรา หน้าบ้านเรางามงามดอกไม้ดอกไรปลูก ต้นปาล์มต้น ปาล์มบักหมากเหลืองนี่แหมเราปลูกดีดีหมากเหลือง วันอาทิตย์เราบ่ได้เฮ็ดงานนะก็ เอารถไปซื้อดินไปซื้อ ต้นไม้ มาปลูก ก็ถ่ายมาให้เฮาเบิ่ง บักสองคนนั่นที่ยายบลบอกให้ฟังยังบ่ทันได้คุยกันได้เท่าใดเลยบักหนึ่งได้2 อาทิตย์ บักนั่นได้2 อาทิตย์ขับรถ10 ล้อขับรถบรรทุกปูน บักอันนั้น67 ปีแต่ว่าบ่เฒ่าบักนั้น67 ปีบ่เฒ่ามันว่ามันเกษียณ มันว่ามันเกษียณงานที่หลัง อายุ ปีหนึ่งว่าซั่น ที่ว่ามันบ่ให้ยายบลไปคุยกับคนอื่นน่ะ มันไปเห็นยายบลไปทักกับคนอื่นแล้วมันเลยบอกยายบลแล้วมันด่ายายบลแล้วมันเลยบอกนะที่ยายบลบอกสู่ฟังน่ะดอกอีบักหนึ่งเป็นอัน ผู้จัดการไฟอีหยังล่ะไอ้ ศูนย์สัตวแพทย์ นั่นล่ะก็บอกยายบลไป พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปพิมพ์มาด่ากันแล้วว่าต่อว่ากันเรา มัน ผมจะไม่คุยกับคุณแล้วล่ะ bye bye มันให้คุณโชคดีซะคุณไปทักหาผู้นั้นผู้นี้โอ้ เจอสองคนแต่ว่าพ่อใหญ่นี่บ่เบิ่งจะอยู่นำได้โดนปานใด คุยกันมาได้สักพักแล้วพ่อใหญ่นี่ เป็นคนผู้ใหญ่อยู่แล้วดีสุขุมอยู่ สูงสูง สูงสูงหนาเงาๆ เบิดปุกหนึ่งป๋องหนึ่งเนี่ยมันก็หลายเติบเลยเนี่ยมันสิกินน้ำหมูได้อีกบ่เนี่ย กินหมูกระทะน้ำหมูอีกบ่เนี่ย กินไปบ่ไปก็เลยเพลินไปพี่น้องเอ้ย น้ำงดลิ้นแล้วบ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าหาดป่าตอง เขาจัดงานตั้งแต่หน้าหาดบ้านพี่เด้ หาดป่าตอง จนเลยไปฮอดพู้นหน้าหาดโลมาพู้น เขาก็มีดนตรีแต่ว่าทางหาดโลมาจะเป็นของเทศบาล พวก นายกเทศมนตรีมั้งจัด มีระบงชาวบ้าน มีวงดนตรีแสดงสดคอนเสิร์ต นักร้องสด แต่ว่าอยู่หน้าหาดป่าตองทางนี้มันเป็นคอนเสิร์ต ดีเจเปิดแผ่น จากปีหน้าสิมาไหวบ่พี่น้อง <laughs> ปีหน้าก็สิเฒ่าสิแก่ลงไปอีกแม่นบ่ มันจะมาไหวหรือเปล่าปีหน้า อยู่บ้านเฝ้าเรือนซะบ่ปีหน้า โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง อาบน้ำอาบในก่อน โอ้ย เอาสเปรย์พ่นจมูกแล้วกินยา นอนหลับไคแน่ บ่ขัดดังปานใด บ่ตันดังปานใด หายใจได้ เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายบลจะไปหาอาบน้ำอาบในเด้อ บ๊ายบาย